ครับหลังจากที่เราทำการวายสาย ชุด control เรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ผมก็ได้ทำการเดินสายไฟนะครับ3เฟสนะครับผมอันนี้ก็คือ3เฟส4สายนะครับ ที่มี neutral มาด้วย1เส้นนะครับ neutral ที่เรา ใช้สีน้ำเงินนะครับผมในชุดวงจรเราใช้สีน้ำเงินนะครับเป็น neutral นะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นเส้น neutral นะครับเส้น main neutral มานะครับเข้าที่ A2 นะครับผมอันนี้ก็เป็นชุดไฟ3เฟสนะครับ แล้วเราก็จะทำการจ้ำเข้าที่ตัว main breaker นะครับผม นะครับ อันนี้ก็คือจะมาทำการสตาร์ทนะครับ มอเตอร์นะครับผมที่เป็นมอเตอร์พญานาคนะครับ พญานาคสูบน้ำนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นมอเตอร์5แรงนะครับ มอเตอร์5แรงในคลิปก่อนที่ผมทำการทดสอบไปในตัวก่อนอันนี้ก็คือตัวใหม่เลยนะครับชุดใหม่ อันนี้เราก็จะมาทำการทดสอบนะครับไอ้มูเล่ที่ผมใช้เที่ยวก่อนก็คือเป็นขนาดตัวนี้นะครับที่ติดกับมอเตอร์ เป็นขนาด4นิ้วนะครับผม4นิ้วเรากินกระแสอยู่ที่5กว่า 5.5 นะครับ 5.5 อันนี้ผมก็เลยได้ทำการเอามูเล่นะครับขนาด5นิ้วนะครับมาเปลี่ยนนะครับ มาเปลี่ยนใส่ลองดูแล้วก็จะจับคลิปแอมลองดูนะครับผม ตัวติดมอเตอร์ก็คือ5นิ้วนะครับแล้วก็ ที่ติดกับตัวเพลานะครับผมก็จะเป็นขนาด6นิ้วนะครับผม เราเปลี่ยนเฉพาะตัวนี้นะครับ จาก4นิ้วเป็น5นิ้วนะครับผมเพราะว่า4นิ้วก็กินกระแสอยู่ที่ 5.5 ก็ยังเหลือเยอะนะครับผมเพราะว่ามอเตอร์ตัวนี้กินกระแสอยู่ที่ 7.9 นะครับ ก็คือถ้าเราลองเปลี่ยนลองดูนะครับ แล้วลองดูว่าน้ำออกเยอะหรือไม่นะครับผม ถ้ากินกระแสไม่เกินตาม nameplate ของมอเตอร์ก็สามารถใช้ได้นะครับเดี๋ยวจะทำการทดสอบลองดูนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะทำการจ้ำสายนะครับสาย main นะครับ L1 L2 L3 ตัวนั้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบลองดูนะครับผม อันนี้ตู้ก็เราก็เก็บสายอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นที่ ผมต่อไว้นะครับชุด magnetic 2ชุดนะครับ ก็คือเราจะทำการปิดเปิดถ้าเราไปติดตั้งของจริงนะครับอันนี้คือชุดทดสอบเฉยๆนะครับ ก็คือเราจะติดตั้งตัวพญานาคคู่กันนะครับผม คู่กัน2ชุดเลยนะครับที่ผมทำการประกอบตู้ไว้นะครับ เดี๋ยวผมทำการจ้ำสายไฟเข้าก่อนนะครับผม อันนี้ที่ผมจ้ำเข้าผมก็ยังไม่มั่นใจนะครับว่า มอเตอร์ของเราจะหมุนถูกทางหรือไม่นะครับผมนะครับแต่ว่าผมลองจ้ำเข้าไปก่อนนะครับถ้าสมมติว่ามอเตอร์ของเรานะครับหมุนผิดทางเดี๋ยวเราก็ทำการสลับสายอีกทีหนึ่งนะครับผม ภาพอาจจะสั่นๆนิดนึงนะครับผมเพราะว่า <laughs> ถือถ่ายอยู่นะครับผม นี่นะครับอันนี้ผมก็ได้ทำการจ้ำสายเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับแต่ไม่รู้ว่าผมเรียงเฟสถูกหรือไม่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าเป็นมอเตอร์นี้เราก็สามารถ กลับทางหมุนได้อยู่แล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็นไฟขาเข้านะครับต่อมาก็เป็นขั้วจากมอเตอร์นะครับผมนะครับ มอเตอร์ผมก็ได้ทำการจ้ำสายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้นะครับตรงมอเตอร์นะครับเขาก็ให้ต่อวงจรเป็นแบบเดลต้านะครับผม นะครับอันนี้ผมก็ได้ทำการจ้ำสายไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็เอาสายชุดนี้นะครับ ไปจ้ำเข้าชุด control นะครับผม นี่นะครับปลายสายเดี๋ยวเราก็ทำการสอดเข้าตู้ นะครับแล้วก็ทำการจ้ำเข้าชุด magnetic นะครับผมอีกทีหนึ่ง ครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการจ้ำสายตัวมอเตอร์เข้าไปนะครับเข้าตรงชุด overload นะครับผม ก็ตรง T1 T2 T3 นะครับผม ก็คือที่ออกมาจากตัวมอเตอร์สีดำก็จะเป็นสายนะครับสีดำก็คือ U1 นะครับ สีเทาก็ V1 แล้วก็ W1 นะครับ U1 V1 W1 นะครับผม อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอา main breaker ขึ้นนะครับแล้วก็มาทำการทดสอบลองดูนะครับผม ครับตอนนี้ผมก็ได้เอา main breaker อีกตัวหนึ่งนะครับที่ใช้ คุมระบบไฟ3เฟสที่ต่อสายไฟมานะครับผม เอาขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบนะครับผม เดี๋ยวก็เอา main breaker ตัวนี้ขึ้นนะครับอันนี้ก็คือผมไม่ได้ไล่เฟสนะครับผมไม่ได้ไล่เฟสแต่ว่าเดี๋ยวเราลองดูอีกทีหนึ่งว่า มอเตอร์ของเราหมุนถูกทางหรือไม่นะครับผมแล้วก็ถ้าสมมติว่ามันหมุนถูกทางนะครับเดี๋ยวผมก็จะสาธิตให้ดูว่าถ้าสมมติว่ามันหมุนไม่ถูกทางนะครับจะเป็นยังไงนะครับผม นะครับแต่ว่าเรามาทำการทดสอบลองดูก่อนนะครับ ทำการ on main breaker ขึ้นนะครับผม นะครับแล้วก็ บิด selector switch ที่หน้าตู้นะครับ ก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับผม นี่นะครับมอเตอร์ของเราทำงานแล้วนะครับผม นี่ก็แปลว่าหมุนถูกทางนะครับผม น้ำก็ออกปกตินะครับอันนี้แปลว่า ไฟ3เฟสที่เราต่อเข้า main breaker นั้นก็คือถูกต้องนะครับผม นะครับถูกต้องอยู่นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยจับคลิปแอมดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ากินกระแสอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมทำการเปลี่ยนโมเล่นะครับให้เป็น5นิ้วด้วยนะครับ เดี๋ยวทำการปิดก่อนนะครับผม นี่นะครับไฟแสดงสถานะก็โชว์ขึ้นนะครับการทำงานหลอดสีเหลืองนี่นะครับผม ทำการปิดก่อนนะครับ ปิดเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเอา main breaker ลงก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะสลับคู่ใดคู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเอา main breaker ลงก่อนนะครับผมป้องกันอันตรายนะครับ แล้วผมก็จะสลับนะครับอันนี้ก็คือสีดำสีดำสีเทาแล้วสีดำสีน้ำตาลแล้วก็สีเทานะครับเดี๋ยวผมจะสลับว่าให้มอเตอร์มันหมุนกลับทางอย่างนี้นะครับผมนะครับ ทดสอบให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับผมเผื่อเจอปัญหาในลักษณะนี้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการสลับเฟสเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับผมสลับเฟสนะครับ L1 กับ L2 นะครับสลับกันนะครับเมื่อกี้นั่นก็คือสีน้ำตาลจะอยู่ทาง L2 นะครับสีดำจะอยู่ L1 นะครับผมอันนี้ผมก็ได้สลับขั้วกันอีกทีหนึ่งนะครับ สลับขั้วแล้วก็เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบนะครับผมแต่ว่าทีแรกนั้นก็คือมอเตอร์ของเราหมุนถูกทางแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้ผมสาธิตว่า ถ้าสมมติว่ามอเตอร์ของเราหมุนไม่ถูกทางอย่างนี้นะครับผมนะครับ เดี๋ยวเอา main breaker หลักขึ้นนะครับแล้วก็มาทำการทดสอบอีกทีหนึ่งนะครับผม ครับเอา main breaker ขึ้นนะครับ แล้วก็ทำการ on ใหม่นะครับผม แล้วเพื่อนๆลองสังเกตดูที่ตัวมอเตอร์นะครับผม ปกติหมุนถูกทาง ก็ขึ้นอยู่กับว่าที่เราเอาออกไปใช้งานนะครับผมนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ถ้าเป็นพญานาคก็คือจะหมุนถูกทางก็ต้องหมุนไปตามเข็มนาฬิกานะครับผมนะครับหมุนไปตามเข็มนาฬิกานะครับเดี๋ยวผมลองทำการเปิดนะครับผม อันนี้นะครับผม น้ำก็จะไม่ออกเลยนะครับอันนี้ก็จะหมุนซ้ายนะครับผมนะครับจะหมุนซ้ายนะครับ นี่นะครับผมอันนี้ก็คือมอเตอร์หมุนไม่ถูกทางนะครับผมนะครับหมุนกลับทางนะครับก็คือในลักษณะนี้นะครับผม ก็คือเราเข้าเฟสนะครับผมก็คือเมื่อกี้เราก็สลับสายกันนะครับเมื่อกี้ สีดำกับสีน้ำตาลนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะสลับให้ถูกเหมือนเดิมนะครับผมนะครับ ที่จริงเราก็สามารถสลับคู่ไหนก็ได้นะครับผมสมมติว่า ตัวมอเตอร์ของเราหมุนผิดทางอยู่นะครับเราจะสลับเฟสที่1กับเฟสที่2ก็ได้หรือสลับเฟสที่1กับเฟสที่3ก็ได้หรือ2กับ3ก็ได้อย่างนี้นะครับผมก็ได้หมดนะครับ ถ้าสมมติว่ามอเตอร์ของเราหมุนผิดทางอยู่นะครับเดี๋ยวผมทำการแก้ไขนะครับให้หมุนถูกทางเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาทำการทดสอบแล้วก็จับคลิปแอมลองดูนะครับผมว่ากินกระแสเท่าไหร่นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการสลับสายกลับคืนเหมือนเดิมแล้วนะครับผม นะครับL1 กับ L2 นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบดูนะครับผม อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็ได้จับคลิปแอมด้วยนะครับผมว่ามอเตอร์ของเราจะกินกระแสอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอาจจะเกิน nameplate หรือไม่นะครับเพราะว่าผมเปลี่ยนมูเล่เป็น5นิ้วนะครับผม ทำการ on นะครับ ตอนนี้กินกระแสอยู่ที่ 6.5 นะครับผม 6.5 ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม นะครับ 6.4 6.5 นะครับ ที่ผมทำการเปลี่ยนโมเล่นะครับเป็น 5 นิ้วนะครับผม5 นิ้วกับ 6 นิ้วนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม ไม่เกิน กระแสที่ nameplate นะครับ6 จุดกว่า ก็ถือว่าใช้ได้ครับผม อันนี้ผมก็จะทำการทดสอบเปิดไว้นะครับผม ก็ประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงนะครับว่า จะดูด้วยว่าลูกปืนของเราจะมีปัญหา ครับแล้วถ้าสมมติว่ามอเตอร์ของเรานะครับ ร้อนนะครับผมขดลวดร้อนแล้วก็กินกระแสมากนะครับ เกินนะครับผมเกิน overload ที่เราทำการปรับตั้งไว้นะครับผม อันนี้ก็คือผมปรับตั้งไว้ที่ 9 แอมป์นะครับผม นะครับ overload ตัวนี้ก็คือ ก็จะเริ่มต้นที่ 9 แอมป์นะครับถึง 13 แอมป์แต่ว่า nameplate ก็คือ 7.9 นะครับ nameplate ของมอเตอร์นะครับผมอันนี้ผมก็ปรับไว้ที่ 9 แอมป์นะครับแล้วผมจำลองว่าถ้าสมมติว่าเกิด overload นะครับผม เกิด overload จะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมทำการทดสอบถ้าสมมติว่าเกิด overload นะครับผม ผมก็จะกดปุ่มตรงนี้นะครับผม นี่นะครับถ้าเกิด overload ปั๊บนะครับผม มอเตอร์ของเราก็จะหยุดการทำงานทันทีนะครับผมนะครับแต่ว่า main breaker ของเราก็ไม่ทริปไม่อะไรนะครับผมแต่ว่า overload นะครับจะตัดวงจรไฟนะครับ นี่นะครับมอเตอร์ของเราก็หยุดการทำงานไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็จะไป โชว์ที่ pilot lamp หน้าเครื่องนะครับผม นี่นะครับ pilot lamp สีแดงก็โชว์ขึ้นนะครับ ก็หมายถึงว่าตอนนี้ก็คือเกิด overload อยู่นะครับผมเกิด overload อยู่นะครับเราก็ต้องมาทำการตรวจเช็คนะครับผมตรวจเช็ค ชุด control ภายในนะครับ ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับผมนะครับอาจจะเกี่ยวที่ว่าเป็นมอเตอร์ขดลวดร้อนนะครับถ้าเราเปิดใช้นานๆนะครับ ขดลวดร้อนจนเกินไปแล้วก็กินกระแสสูง เกินจำนวนที่เราปรับตั้งตัว overload ไว้นะครับผมนะครับ แล้วก็หรือว่าอาจจะสายหลวมอะไรอย่างนี้นะครับทำการตรวจเช็คก่อนทุกครั้งนะครับผม เมื่อเราทำการตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาทำการกด reset นะครับตรงปุ่มนี้นะครับผม นะครับแต่ว่า overload ต่างยี่ห้อก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ก็คือเราก็กดปุ่มตัวนี้ได้เลยนะครับผม นี่นะครับ มอเตอร์ปั๊มน้ำของเราก็ทำงานได้ปกตินะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับผม ไฟ แสดงสถานะการทำงานก็ทำงานปกตินะครับสีเหลืองของเรา นะครับ ครับผม KPCP DIY นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาเพื่อนๆพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม